เอาเดี๋ยวคิดอะไรครับ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงกะทิปลา แกงกะทิหัวปลา นี่ปลา
อ่าโอ้ย
แกงหัวรอบนี้แกงรอบหัว
ปลาอะไรตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยล่ะโหอื้อหือ
ปลาลายตอกไงปลาตัวใหญ่ไง
โอ้
ในวันนี้เราเหลื
ลายตอกอ่ะ
อ หัวมันกับ
อ๋อ
เนี่ย เราแกงหัวปลาวันเนี้ย
อ๋อแกงหัวปลาอ่า
มีส่วนผสมอะไรไม่มีส่วนผสมอะไรเลยมันง่ายๆมีเครื่องแกงเนี่ยเครื่องแกงแล้วใส่เคยด้วย
กะปิใช่ปะ
กะปิโอเค
อ๋อ ใส่กะปิด้วยใส่เคยด้วย
แล้วก็มีมะพร้าวกะทิใช้กะทิกล่องสะดวกเดี๋ยวนี้มันใช้ความเอาความสะดวก
อืม ใช่ โอเค
แล้วก็อันเนี้ยทำให้สวยพริกชี้ฟ้า อันนี้ทำให้สวย ไม่มีอะไรมากวันนี้ทำง่ายๆสไตล์ สาวปทุม ง่ายๆเลย แล้วก็ อันเดี๋ยวใบมะกรูดใส่ไปด้วย เนี่ยไม่มีอะไรมีใบมะกรูดด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูกันตอนแกงเลย นะเนี่ยแกงเนี่ยมันก็มีสมุนไพรนะบางได้กินสมุนไพร ทำยังไงก็ได้ดับคาวได้กินปลาเพื่อสุขภาพ
อ๋อครับลมเลยครับลมเลยทำมันไพร
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยปลาน่ะ ปลาบ้านเราเองไม่ใส่ยาไม่อะไร
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแกงกันเลย แกงกะทิหัวปลาเนี่ยไม่มีอะไรยากเลย เราเคี่ยวหัวกะทิกับเครื่องให้หอมเลย แล้วก็เคี่ยวให้มันหอมเลยแล้วก็ ใส่ปลาลงไป ก็ใส่หางกะทิลงไป แค่นั้น แล้วก็เราก็ปรุงตามใจชอบเลยเราจะเอารสชาติอะไร มันคือว่าที่เรากินปลาเนี่ยมันคือว่าเพื่อสุขภาพ
ย่อยหายใช่ไหมอ่า
ย่อยง่ายช่วงนี้เราต้องหาปลากินแต่มันหนักตรง กะทินิดเดียวก็ไม่เป็นไรมัน balance
อืม
โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนแกงเลย เดี๋ยว
อ่า อ๋อนี่เติมน้ำไปแล้วด้วยแล้วนะ
เพราะว่ามันกะทินี่มันไม่มีหางเราก็ต้องเติมน้ำ ก็ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปกวนไม่ต้องไปยุ่งมันเลย
รอจนมันเดือดเลยนะ
รอมันจนเดือด เดี๋ยวก็มีการปรุง รส เดี๋ยวพูดก่อน ยังไม่ได้
นี่ก็เรียกว่าขักเขืองหรือว่าแกงกะทิอะ
คักเครื่องคักเครื่อง
ขักเขืองเค้นๆเนี่ยนะให้เค้นๆใช่ไหม
มันก็เหมือน มันเหมือนกันแหละแกงกะทิคักเครื่องมันเหมือนกัน
อืม
เอามือจับเลย เนี่ยใส่ ปรุงทิพย์นิดนึง
อ๋อ เพิ่ม
กะกะเอา
เพิ่มรสชาติเลยนะ
กะกะเอาชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้น ใส่เกลือหน่อยนึงเพื่อความเข้มข้น
อืม
ใส่ซอสฝาเขียวสักนิด ได้แล้วเค็ม โอเค
โอ้เปิดกว้าแล้ว
ใส่ปลาไปแล้วไม่ต้องคนก่อนนะคะแล้วก็ปิดฝา รออบให้มันสุกแล้วก็เดี๋ยวคอยมาพลิกกันแล้วก็มาปรุง รสกันเลย เปิดฝามันสุกข้างแล้วบาง อันนี้เราคุยกับบางใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ในเรา
นี่ต้องพลิกแล้วเลย
พริกพริกพริก ไม่ใช่พริกและเผ็ดนะบางนาพริกไอ้นี่พริกปลาพริกปลา ไม่เล่นไม่รับมุกนี้ด้วยนะ
กลับด้านเลยก็เรียกพลิกกลับด้านเลย
เออเออเออพริกกับด้าใช่ เล่นบ้างก็ได้บ้างเอ้ย
อันนั้นไม่ได้พลิกเทียนนั่นนะเออน่ะเออใช่
เออ เนี่ยเหรอ โอเค
กูบอกนู่นไม่ถึงอยู่ด้วย
คิดถึงอะไร
เออ เออโอเค แต่แต่มันน่ากินซะเหลือเกินโหม
ไอ้ เนื้อหอม
หอมชุยเลย
นี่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 หยอดกะทิลงไป
อื ม
หนุ่มพังงาเอ
โอ้้
ย
ย
หนุ่มพังงาเอ้ย
ฮ่า
ไปไหนไม่รอด อยู่
สามจามแล้วกันนี้สามจามแล้ววันนี้
โอ้ตาย เออเอาออก
อือหื
ให้อยู่ในอะไรวะ
อ
อะไรนะเนี่ยคือเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงบางอิดริส เนี่ยคือเสน่ห์เลยนะ
โหมเลยโหมมัน
เรา
เออ
เราไม่ต้องไปสร้างนู่นไม่ต้องไปทำนี่เนี่ยทำกับข้าวให้ผัวกินเพื่อสุขภาพ
โรยโรยโรยเลยอัน
เพื่อสุขภาพป่ะ
ฉายถูกต้อง
เพราะว่ามันเป็นปลา
ป่านนี้ต้องเน้นเน้นสุขภาพไปป่านนี้เดินช่องกลางทางขับรถไปนะ
มีแต่คนออกกำลัง exercise
เห็นแต่คน เห็นแต่คนเดินถือไม้เท้าเดินจะเพกจะเพกกันเลย
อืม
พอการกินเลยครับ
อืม
ถ้ากินของไม่ระมัดระวังกันไม่ได้นี่ต้องกินของอาหารเนี่ยย่อยหายเหมือนปลา
อืม
ครับเพื่อสุขภาพ
ทำไปด้วยกับเต้นไปด้วย
ใช่ร่างกายจะได้แข็งแรง
อ่ะโอเค
นี่ครับใบกรูดก็ใส่ไปแล้วครับเลยโหมัน พอใส่ใบกรูดใบมะกรูดแล้วโหมทันทีเลย ก็ครับเหลืองปันนี้
เนี่ย เนื้อสาวปทุม
อื้อหือ
เนี่ย สาวปทุมจะชิมให้ดูเนี่ยพวกนี้เอามาดู เนี่ยชิม ชิมรสชาติ บิสมิลลาฮิม
อื้อหือ
เชื่อไหม ไม่มีคาวเลย
เดือดนะพี่น้อง
โอ้โหเดือด
โอ้ยหอม
เดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะอาหารเลย
นี่สุกแล้วใช่ไหมครับสาวปทุม
สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ
ตุ้ย ไอ้จะละกะ เลยแกหอมมัน
เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลย แกงเสร็จแล้วเราลองมาชิมกันเลยชิมในกระทะอย่างนี้เลยโอ้โห โอเคไหม โอเคไหมโอเค นี่ไม่ต้องซีเรียสเรากินแต่ครอบครัวเราเน่ ดูนะ นี่ เนี่ย ปลามันจะหวาน เครื่องมันจะโอ้โห perfect ไม่เชื่อลองมาชิมดู <laughs> โอเคอัสสลามุอะลัยกุม